สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอุไรเรืองแสงอยู่บ้านสนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ค่ะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ซึ่งบริษัท338ได้เข้ามาสร้างให้ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ คือว่ามีน้องสาวที่กำลังก่อสร้างอยู่ทางไปอำเภอ บ้านเดียวกันค่ะบ้านสนมเหมือนกัน ก็เลยติดต่อน้องเข้ามาว่าบริษัทนี้ดีไหมโอเคไหมน้องเขาบอกว่าโอเคนะเขาใช้ของดีให้เรา เสาก็เสาใหญ่เหล็กก็เหล็กเส้นใหญ่ เขาก็เลยแนะนำให้ว่าดีคุณแม่ก็เลยติดต่อ คิดว่าความมั่นใจค่ะความมั่นใจว่าบริษัทต้องดีแน่ยังไงก็เอาบริษัทก่อนต้องดีแน่ ก็เลยตัดสินใจค่ะ ก็โอเคนะคะ งานก็ได้เร็ว แล้วก็ดูจากอุปกรณ์การใช้กันอะไรก็โอเคค่ะเขารับผิดชอบงานดีแล้วก็งานละเอียดนิดๆหน่อยๆเขาก็จะไม่ได้ก็จะมาคุมแล้วก็แค่ไม่สวยหรือว่ายังไงไม่เรียบร้อยเขาก็จะแก้ใหม่ทันทีดูแลงานดีค่ะชอบค่ะ ชอบค่ะสวย ค่ะสวย คนผ่านไปผ่านมาก็โอ้ยบ้านหลังนี้สวยสวยจริงๆสวยจริงๆค่ะเขาบอกใครออกแบบก็สถาปนิกของบริษัท338นี่แหละค่ะออกแบบก็บอกเขาไปอย่างเงี้ย ถ้าคนไหนคิดจะสร้างบ้านหรือว่าอยากได้ออกแบบบ้านสวยๆอย่างบ้านดิฉันนะคะก็ติดต่อ338ได้เลยค่ะเขาบริการดีค่ะรับรองค่ะดูแลกันงานทั่วถึงไม่ดีไม่ได้ต้องดีต้องสวยค่ะคนไหนที่จะต้องการสร้างบ้านเชิญเลยนะคะ